สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับปิ้นโปรรถบ้านครับ วันนี้ครับมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ รถสวยรถเด่นประจำวันนี้เลยนะครับผมกับเจ้านี่ครับ Civic FC ปี 2017 ครับ คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์วิ่งมา 40,000 กว่าโลเท่านั้นครับผม รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 Turbo นะครับ มาพร้อมกับแรงม้า 170 กว่าม้า นี่ มาดูที่โครงสร้างนะครับ รถว่ารถคันนี้เคยมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่า เคยชนหนัก เคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำมาหรือเปล่านะครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยมีการแกะถอดนะครับผมตรงแก้มนะครับ ทุกอย่างนะครับ เดิมจากโรงงานไม่เคยมีแกะทำสีนะครับเจ้า Civic FC คันนี้นะครับ แก้มหน้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมล้อคันนี้ทางพี่เจ้าของเก่าได้เปลี่ยนเอาเป็นของรุ่น FK มาใส่นะครับล้อขอบ 17 นะครับ ยาง 215 50 17 ครับ ยางมิชลินนะครับผม ยางปี 20 ครับ พี่เจ้าของเก่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมา สีภายนอกโดยรวมโอเคมากนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าได้เคลือบแก้วมาแล้ว นี่เป็นไง ดูกันที่เม็ดอาร์นะครับผม นี่ครับ ครบทุกจุดนะครับ ไม่เคยมีการทำนะครับผม สีเดิมทุกชิ้นทั้งคันครับ นี่ครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับ รอยเม็ดน้ำพวกนี้ต้องสวยนะครับผม ถ้ารถเคยพลิกคว่ำมันจะสังเกตได้เลยครับว่ารอยเม็ดน้ำมันจะเปลี่ยนไป นี่ด้านท้ายสวยมากนะครับ มาดูนะครับ รอยซิลิโคนอะไรจากโรงงานอยู่นะครับ ยังนิ่มเหมือนเดิมทุกอย่าง ดูด้านนี้ครับ ด้านท้ายครับ นี่ครับ นี่ดูนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบแม่แรงเครื่องมือ ประตูนี้นะครับ ดูกันทั้ง4ประตูเลยครับ สวยครับ รอยสวยนะครับนี่ และประตูสุดท้ายครับ โหแน่นมากๆครับ นี่ครับ โอเคนะครับ นี่ และเรามาดูจุดนี้กันครับ แผ่นเพจนะครับ ไม่เคยมีรอยแงะแกะนะครับผม นี่ น็อตประตูทุกอย่าง เดิมสนิทครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ เอาครับ มาดูกันที่ภายในนะครับ ให้อะไรมามั่งเจ้าซีวิคคันนี้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ดูครับใช้งานได้นะครับผม ภายในเป็นสีดำครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีครบทุกอย่าง นะครับผม เบรกมือไฟฟ้า ระบบ Eco วิทยุมีบลูทูธในตัวและกล้องถอยหลังครับ มากันทุกอย่างที่ต้องใช้มันมีครบทุกอย่างเลยครับเจ้าซีวิคคันนี้ มาดูด้านหลังครับ นั่งด้านหลังนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่ที่วางแก้วที่เท้าแขนมาครบทุกอย่างนะครับ เบาะตึงมากทุกอย่าง รถคันนี้ใช้งานน้อยจริง ๆ ครับผม ไปครับ เราไปลองขับเจ้า Civic FC 1.5 Turbo คันนี้กันครับ ว่าช่วงล่างเงียบขนาดไหน ไปครับ โอเค ไปกันเลยครับผม ไม่ต่างอะไรจากรถป้ายแดงเลยครับคันนี้ ใหม่มาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมการทรงตัว ปุ่ม push start ฟังก์ชันทุกอย่างมาครบนะ ดูนะครับพลาสติกภายในยังไม่ได้แกะเลย รถใหม่จริงๆครับเนี่ย อันนี้ยังอยู่เลยพลาสติกนะพลาสติก เจ้าซีวิคคันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1 ล้านหลักหมื่นนะครับ ประมาณนี้นะ หากสนใจนะครับ มาดูรถได้ที่ Pro รถบ้านครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับผม ยุคโควิดอย่างนี้ครับ ผมมีบริการส่งรถยนต์ถึงบ้าน บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับผม พร้อมขอคลิปวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ของที่ร้านผมได้นะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ รถไม่มีย้อมครับผม ไมล์แท้การันตีนะครับผมสามารถระบุในสัญญาได้ด้วยว่ารถคันนี้ไมล์แท้ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำผมฝากกดไลค์ฝากติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันต่อๆไปเรื่อยๆนะครับรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับผมล้างตั้งขายเสร็จเมื่อไหร่ผมรีวิวให้ดูทุกคันนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่กดติดตามกดแชร์คลิปวิดีโอของผมนะครับ อ่ะถ้าบอกว่ามาจาก YouTube ครับ ดูจากคลิปนี้นะครับผมจากราคาปกติ 779 นะครับ เอาไปเลยครับ ลดไปเลยครับ 20,000 เหลือ 759,000 บาทครับผม ขอบคุณครับ